ครับสวัสดีชาวแก๊งหนังหมาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับการรีวิวการ์ดใหม่ครับรอคอยกันมานานแล้วไปหลอกคนดูเขาอีกไอ้ที่บอกว่าจะลงให้ support ดูก่อนแม่งขี้เกียจอัดไอ้หนังหมาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะครับผมนะกับการ์ดใหม่นะครับผมนะล่าสุดของเซิร์ฟประจำอัพ patch นี้เลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าการ์ดประจำ patch นั่นแหละเออเพราะว่ามันเข้ามาตอนอัพ patch ใช่ไหมสำหรับการ์ดคารินครับผมชอบกรอบนี้มากเลยโคตรสวยเลยสัตว์เอ้ยสวยจัดๆแต่ไม่มีตังค์ซื้อไอ้เหี้ยเคเดี๋ยวผมจะจัดให้อีกดีนึงดีกว่านะครับผมโคตรสวยเลยมันผมยังไม่ได้เข้าไงเพราะว่างั้นเดี๋ยวผมจะไปเข้าแล้วผมจะไปซื้อมามันสวยมากเลยนะแล้วผมที่ผมชอบเลยอ่ะเพราะว่ามันมีน้อนน่ะน้อนแมวอ่ะดูดิโอ้อันนี้มันบังว่ะไอสัตว์ต้องเข้าไปดูแบบไหนถึงจะแบบเห็นได้แบบซัดๆอ่ะเห็นแบบซัดๆตรงไหนดีอ่านี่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 นอนน่ารักมากนะครับซึ่งตัวนี้ผมงงมากเลยแม่งเล่นยังไงวะเนี่ยความสามารถแม่งคือเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เข้าใจกับมันสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ต้องห่วงครับเราต้องศึกษาครับผมต้องขอบคุณช่องเอ่อธนาลอดด้วยนะครับผมนะพอดีกูไปแอบดูช่องเข้ามานะครับให้เครดิตเขาหน่อยแล้วกันนะครับก็ <coughs> เออเขามีความคิดเห็นเหมือนผมเลยว่าตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับอลิสเหมือนกันนะเอออ่ะจริงๆเอ้าไม่ใช่ร่างนี้อีสัตว์อ่าร่างอีโวอ่ะนะครับตอนถือล่มอ่ะอันนี้เป็นโลงศพไปแล้วเนาะเป็นแบกโลงไปแล้วนี่ถ้าร่างเนี้ยเหมือนจริงนะเอาจริงอ่ะตรงนี้อาจจะดูไม่เหมือนใช่ป่ะ นี่พอกดมานี่ปุ๊บไอ้นี่นี่มันอาริส มันอีอาริสตอนแบบ เวอร์ชั่นที่แบบเป็น cross play ก่อนโดนเย็ดอะครับอ่าแบบนั้นเลยนะครับอาริส sex toy นะครับแบบนั้นเลยดูดิแล้วดูปาดเปรียวขึ้นก็อาจจะเป็นอาริสตอนโตนะครับก็เขาได้แบบแปลงเพศมาแล้วนะครับผมก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับโคตรเท่เลยหนังหมาผมยังชอบเลยนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ ชอบเพราะว่ารูปลักษณ์มันรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับมันเท่ดีก็เลยแบบ ชอบอยู่นะเพราะว่าเคยเป็นคนที่ main อลิสมาก่อนไงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผม มาดูเรื่องความสามารถของการ์ดตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้ผมยังอัพไม่เต็มเพื่อไม่ให้คุณได้เห็นความสามารถจับ buff ให้มาช่วยมันให้มันเก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะ อ่านตรงนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพสามสิบนะครับเพื่อให้คุณเห็นประสิทธิภาพในการในการเล่นของมันได้เต็มที่เนาะโดยที่แบบไม่ต้องมี buff มันจะเก่งไหมอะไรเงี้ยครับผมเมื่อตกหรือก่อสร้างโดยตรงนะครับแลนด์มาร์คของเราเนี่ยหรือดินแดนท้องฟ้าโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญค้างคาวไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับอ่ะอัญเชิญค้างคาวคืออะไรนี่เลยครับผมงงนะมันคือที่อะไรวะไอ้หนังหมาอ่าอัญเชิญค้างคาวไปยังตำแหน่งที่เลือกสร้างแลนด์มาร์คเอฟเฟกต์พื้นที่และสิ่งสำคัญนะไอ้และสิ่งอัญเชิญนะครับอ่าอัญเชิญค้างคาวไปยังตำแหน่งที่เลือกสร้างแลนด์มาร์คไปยังตำแหน่งที่เลือกและสร้างแลนด์มาร์คแสดงว่าคล้ายๆกับอีกาแต่เป็นเวอร์ชั่นค้างคาวน่าจะประมาณนั้นนะครับเอฟเฟกต์พื้นที่หมายถึงเปลี่ยนพื้นที่เป็นสถานะพิเศษไม่ถือว่าเป็นสิ่งติดตั้งและเมื่อใช้เอฟเฟกต์พื้นที่การติดตั้งของฝ่ายตรงข้ามจะถูกเอาออกตัวละครที่ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ถึงแม้จะอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถใช้ skill ได้ก็ตามเอฟเฟกต์ก็แสดงผลได้ ในหนึ่งพื้นที่สามารถใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ได้อย่างเดียวและเอฟเฟกต์พื้นที่ใช้ล่าสุดจะแสดงผลอ่าทุกๆครั้งมันจะถูกเอาออกนะครับอ่าและแทนที่อันล่าสุดเสมออ่าสิ่งอัญเชิญเป็นสิ่งที่ผู้เล่นใช้ skill ในการอัญเชิญมาได้แก่อัญเชิญสัตว์เลี้ยงปีศาจแมงกะพรุนภาพลวงตาแห่งจันทรา เฉกเช่นที่นักอัญเชิญใช้นะครับ อัญเชิญช้างชาวไปยังตำแหน่งเลือกสร้างแลนด์มาร์คเอฟเฟกต์และในสิ่งติดตั้งฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ที่ค้างคาวถูกอัญเชิญถูกเอาออกอ๋อ กูเข้าใจละไอ้พวกส้นตีนพวกนี้จะถูกหายไปนะครับแต่แต่แทนที่แค่ตรงนั้นนะครับผมไอ้ตรงนั้นมีเหี้ยอะไรอยู่อ่ะเชิญไปปุ๊บแม่งหายแต่ถ้าเป็นโคมันจะหายยกเซตนะครับแต่ไอสัตว์เนี่ยโอ้โหอีเหี้ยแม่งหายแค่ <laughs> พัฒนาอะไรให้ถอยหลังเนี่ยไอ้หนังหมากูเห็นใส่สมองเข้ามาคิดว่าจะเก่งขึ้นไอ้หนังหมาสิ่งติดตั้ง ฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ที่ค้างคาวถูกอัญเชิญจะถูกเอาออกมันควรจะเป็นทั้งแถวนะครับแบบนี้อันนี้คือแม่งกากลงมาแล้วนะครับไอสัตว์เอ้ยฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวที่ค้างคาวถูกอัญเชิญจะถูกย้ายโดยนักอัญเชิญไปยังตำแหน่งค้างคาวหลังจากใช้เอฟเฟกต์การสะกดจิตไม่รวมตัวเองและสมาชิกในทีมใช่สิมึงจะสะกดจิตตัวเองทำสตีนอะไรล่ะไอ้หนังหมามึงบ้าไปแล้ว การสะกดจิตทำอะไรได้ครับเมื่อตกพื้นที่ในสถานะจะได้รับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้พื้นที่ว่างสร้างแลนด์มาร์คของเราพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม สร้างแลนด์มาร์คของเราหลังจากเปลี่ยนความเป็นเจ้าของสร้างแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามทาสีเป็นเวลาสอง turn ดินแดนท้องฟ้าฝ่ายตรงข้ามบังคับตัดไฟเป็นเวลาหนึ่ง turn การสะกดจิตคงอยู่เป็นเวลาสอง turn และจำนวน turn จะลดลงเมื่อสิ้นสุด turn ของฝ่ายตรงข้ามอ่าก็คือการสะกดจิตนะครับคุณอาจจะงงใช่ไหมว่ามันมันสะกดจิตที่อะไรของมันวะใช่ปะ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่ะดูอีกหน่อยนึง สามารถเชิญข่าวไปยังพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ของเราเท่านั้นก็คือไปใส่พื้นที่คนอื่นไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะขยายความเรื่องการสะกดจิตหน่อยนะครับ การแสดงผลในการสะกดจิตเนี่ยเราต้องอัญเชิญเหมือนมันติดกุหลาบอะเอาง่ายๆอ่ะเป็นประมาณอ่ะการการติดการการติดเอฟเฟกต์จะเป็นประมาณนั้นนะครับอัญเชิญปุ๊บแม่งเหมือนติดกุหลาบอะแต่มันมีเอฟเฟกต์ไอเป็นสะกดจิตติดเข้าไปในหัวแทนซึ่งไอการสะกดจิตเนี้ยมันจะทำให้สร้างแลนด์มาร์กก็เหมือนกับอ่าเหมือนกับกุหลาบนั่นแหละนะครับเออสร้างแลนด์มาร์คของเราอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ แค่นั้นแหละถ้าเกิดอ่าถ้าถ้ามันจะมา cover กระดานใหม่อ่ะก็คือไปตกแล้วกลายเป็นการตัดไฟแทนอ่าเป็นประมาณนั้นนะครับอ่าเป็นประมาณนั้นไม่ <laughs> กูไม่เห็นมันตื่นเต้นอะไรเลยว่าไอสัตว์การ์ดส้นตีนอะไรนี่ไอ้เหี้ยเท่โอ้โหเหี้ย patch นี้ผมว่าตัวนี้แม่งส้นตีนอีกแล้วนะครับผมดูจากลักษณะแล้วแล้วก็โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยดูก่อนโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมยเบิร์ดแล้วโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill เรียกของฝ่ายตรงข้ามผมต้องบอกก่อนนะผม เล่นตัวนี้มาเกมเดียวแล้วผมก็ยังงงกับมันอยู่นะครับอันนี้ผมเพิ่งมาเข้าใจตอนผมดูช่องอ่าของคนเนี้ยครับธนาลอตเนี่ยนะครับผม โอเคแล้วก็ความสามารถมีเกาะลอยฟ้านะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใน turn ของเราเมื่อตกพื้นที่ของเราโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้งและนักอัญเชิญในแถวออกนะครับอืม เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอก ตกพื้นที่ของเราจะนำสิ่งติดตั้งก็คือมันเอาสิ่งติดตั้งออกได้แต่มันไม่ได้ล้างพื้นที่อ่ะทุกคนมันมันเป็นความสามารถกากและเก่าอ่ะเอาง่ายๆนะครับไม่รู้ว่าทำไมเอามาใส่ให้ตัวนี้ครับจริงๆแล้วเขาตัดเอาแค่หุ่นกระบอกมาอย่างเดียวก็พอนะแล้วลบสิ่งติดตั้งโดยการเชิญอัญเชิญอ่ะค้างคาวอ่ะแล้วมึงไปลบอันนั้นอ่ะกูก็รับได้นะเออแต่อันนี้เหมือนมันไปตัดข้างบนออกแล้วเอามาใส่ข้างล่างแล้วมันก็กากลงอะครับ รู้สึกว่ากากมากนะครับแบบเนี้ยอืมตัดสินใจถูกเลยจริงๆนะครับถ้าเกิดใครไม่ทำเนี่ยผมบอกให้แต่ยังไม่ได้เล่นเดี๋ยวลองไปเล่นดูก่อนนะครับแล้วก็มี costume นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายตรงข้าม marble หายนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เราแล้วเราไปตกที่ฝ่ายตรงข้ามได้ไหมอะ ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เราเพราะฉะนั้นแล้วต้อง combo การที่แบบยืนอยู่กับที่ในแถวเดียวกับฝั่งตรงข้ามและเรียกฝั่งตรงข้ามมาหาเราโดยใช้ค้างคาวแบบนั้นถึงจะ combo ใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นไอ้แบบนี้เนี่ยนะครับน่าจะใช้พวกเรียกไม่โคไม่โคบเหมือนกับโคเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะเหมาะกับการใช้กับอ่าแปนผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้นะครับผมนะแต่มันก็น้อยคนที่จะมีเนาะสำหรับพวกแปนผีเสื้อนะครับ แล้วจะใช้อะไรไปเพิ่มการโจมตีดูดเหรอ ในขณะที่เราไม่ได้เรียกค้างคาว คือจี้มันว่างจี้ยังไงแล้วถ้าผมใส่มันต้องใส่อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนเอามาใส่แทนอ่าแทนอันเนี้ยครับแทนเกาะลอยฟ้าอ่าสร้างแลนเนี่ยเอามาแทนเกาะลอยฟ้าอันนี้เอามาขังเพื่อจะได้ให้มันติดง่ายขึ้นแล้วก็เป็นใช้ dimension นะครับ แล้วอะไรอีกอันหนึ่งดีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะขังเนี่ยเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นอ่าเป็นโดนดีเจก็ได้อ่าโดนดีเจดีกว่า อ่าขังคุกใช่ไหม แล้วก็มีย้ายในแถวผมไม่แน่ใจว่าย้ายย้ายในแถวนี่มัน เรามี dimension เรามีอันนี้กลับเมืองแล้วไงก็เลยไม่อยากใช้ dimension เนาะ อืมเพราะอันนี้มันกลับเมืองได้เพราะฉะนั้นแต่มันก็ต้องใช้ขังคุกแล้ว จัดเซตยากเหมือนกันนะเนี่ยอาจจะต้องรอจี้ในอนาคตนะครับอนาคตเมื่อไหร่เนี่ยไอ้หนังหมาเอาอะไรเหี้ยอะไรใส่ให้มันดีวะไอ้หนังหมา อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นเซตประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะเล่นเซตประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสร้าง land เป็นอันนี้แทนนะครับเพราะว่ามันมีดูดด้วยแล้วก็ยิงระเบิดจะได้ใช้ประโยชน์จากมันมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเมืองจากการไปในแถวจากโดนดีเจแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็ใช้อันนี้มาผมอยากรู้ว่าอันเนี้ย <coughs> คุณอาจจะดูรีวิวมาหลายช่องแล้วใช่ไหมคุณอาจจะดูคือผมพูดตรงๆผมก็ดูมาสองสามช่องอ่ะผมชอบช่อง <laughs> อันนี้ที่สุดละเพราะว่าผมทำให้ผมเออเข้าใจมันมากขึ้นไม่ใช่เข้าใจเฮียหรอกกูไปเห็นไอ้คำว่าสะกดจิตแล้วอ๋อมันกดเข้าไปดูได้กูก็เลยอ่ะให้เครดิตหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูเผื่อมันใช้งานแบบ อันนี้ได้ไงไอ้ แปลนผีเสื้อเอาไม่รู้มันจะออกได้เปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนั้นแบบเนี้ยอ่ามันจัดยากเหมือนกันนะเอาจริงๆนะมันจัดยากเหมือนกันทำไมถึงบอกจัดยากเหมือนกันเพราะว่า ดูดิครับมันไม่มีกะอ่า พวกในประเทศหรือว่าหลุมไงมันจะเล่นเซตยังไงอ่ะ หูเซตก็จัดยากนะเนี่ยเอาจริงๆนะเพราะเกาะลอยฟ้ามันคือตัวกุมเกมไว้อะครับ จัดยากผมว่านะอะถ้าเซตที่มันสมที่มันน่าสนใจจริงๆอ่ะอาจจะเป็นอ่าสร้างแลนโล่อ่ะเป็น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 โล่อ่ะเป็นสร้างแลนโล่นะครับซึ่งในอีเวนต์เนี้ยมีซื้อเจ็ดร้อยได้เลยนะครับเป็นสร้างแลนโล่อันนี้น่าจะเหมาะกับตัวนี้นะครับแล้วคุณก็ใส่หมวกในประเทศไป อ่ะอันนี้เซตสมบูรณ์นะครับคิดว่าน่าจะต้องใส่สองอันนี้ไปควบคู่กันส่วนอีกสองชิ้นน่ะก็ adapt เอานะครับลองดูนะครับลองดูอันนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะมาเอ่อจัดเซตแบบเต็มได้นี่มันไม่ใช่ ไอ ดี ผมอะมันเป็น ไอ ดี ที่มีคนทักมาให้ผมยืมรีวิวนะครับผมตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับเพิ่งว่างมาได้อัดนะครับผมโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วกด Subscribe กันหรือยังครับฝากกด Subscribe ให้กับช่องใหม่กันด้วยนะครับทุกคนครับเราจะโตไปด้วยกันนะครับดีเลยกับช่วงนี้ใครที่กำลังจะปั้น ไอ ดี ใหม่อะไรใหม่เนี่ยเข้ามากดติดตามไว้แล้วเราโตไปด้วยกันครับทุกคนครับโอเคไป ผมฝากแอดมินหมู ไอ ดี Shop ไว้หน่อยนะครับผมนะอ่าใครสนใจเนี่ยกดลิงก์ใต้ description นี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะกลับมาเล่นในช่วงนี้นะผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะกลับมาเล่นในช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมโอเคมา เจอพระนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนเราจะสล่อมพระได้ปะ โอเค มาเรา ทำไมผมมีเมืองผุดวะ อ๋ออันนี้ไงช่วยเมืองผุดโอ้ยเฮียแจ๋วอ่ะเฮียโดนดีเจเผลอแม่งเจ๋งกว่าไอ้นั่นอีกนะถ้าคุณใส่อันนี้เข้าไปให้อ่ะรองเท้าอ่ะไอ้ใส่ไอ้กันวิทเข้าให้ด้วยอ่ะผมว่าแม่งเจ๋งอยู่นะโดนดีเจเนี่ยผมชอบนะ แต่ไม่มีหรอกไม่ค่อยได้เล่นอ้าโยนระเบิดด้วยผมบอกเลยนะว่า meta ตอนนี้โยนระเบิดแม่งเกรียนจริงๆคนมันไม่ค่อยได้เอาอะไรมากันโยนระเบิดกันเว้ยผมอะแพ้โยนระเบิดมากๆเลยครับ meta เนี้ย สู้ยากครับ เดี๋ยววันนี้เรามีไลฟ์กันไวนะทุกคนครับเดี๋ยวใครที่ว่างๆจากอะไรแล้วเดี๋ยวมาดูไลฟ์กันนะครับน่าจะไม่เกินหกโมงเย็นนะครับวันนี้น่าจะมาได้ไลฟ์ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเอาเนี้ยออกไปไม่ได้เลยเว้ยทุกคนจริงๆผมควรทอยสี่ เอาอันนี้ออกไปไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าต่อให้เราสร้าง land นะครับเฟิร์บเนี่ยต่อให้เราสร้าง land เนี่ยเราเอามันก็อ๋อเอาออกได้จากการสร้าง land แต่ เพราะว่ามันลบสิ่งติดตั้งออกนะครับอันนี้เอาออกได้จากตรงนี้ อ่ะติดค้างคาวละแต่ถ้าเกิดคุณเชิญมาแบบเนี้ยมันไม่ได้เว้ยมันจะล้างแค่ตรงพื้นที่ที่ไอ้พระยืนอยู่อ่ะเออแม่งเป็นแค่นั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันกระโหลกหมามากเลยไอ้ความสามารถแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันมันเราต้องมาคือบางทีเมืองมันตันอ่ะมันไม่มีพื้นที่ที่เราจะมาตกอ่ะนึกออกไหม มันก็เลยทำให้แบบมันไม่ครบอ่ะครับผมรู้สึกว่ามันผมไม่ชอบเลยครับ งั้นเราต้องมาตกถ้าเกิดคุณเจอพวกเมเรียวพวกอะไรอย่างเงี้ยจะสู้ยังไงอะ เฟิร์บอ่ะทีนี้ผมจะล้างเงินเขานะครับผมอ่าแล้วให้เขาติดสะกดจิตอ่าเราสาบเป็นหุ่นแล้วเฟิร์บเขาตกที่ผมเงินหายสวยเงินหายแล้วโดนสะกดจิตครับด้วยตาวงแหวนเนตรครับแล้วก็เรียบร้อยครับก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะก็คือการทอยคนสองมีโอกาสชนะผมว่าทอยคนแรกโอกาสชนะน้อยกว่าการ์ดอื่นๆผมคิดว่าอย่างนั้นนะในการที่มาทอยคนแรกอ่ะโอกาสชนะน้อยกว่าการ์ดอื่นแน่แต่ถ้าทอยคนสองอ่ะโอกาสชนะเหมือนเหมือนกับการ์ดอื่นไม่ได้ดีไปกว่าการ์ดอื่นเลยนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องลุ้นอ่ะปกติการ์ดอื่นมันต้องลุ้นแบบแค่ไม่กี่อย่างแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยคุณต้องใส่จี้มาให้มันเพื่อที่จะลุ้นว่า land จะออกไหมอันดับแรกนะครับแต่ดีอย่างหนึ่งถ้าใส่โดนดีเจมาเมืองมันจะผุดหรือคุณใส่อันนี้มานะครับมันจะโยนระเบิดได้หรือมีอะไรที่โยนระเบิดมันจะทำให้เราไปตกเมืองเราได้โดยอัตโนมัติแต่ต้องเล่นด่านที่อะไรด่านที่มีพวกพื้นที่พิเศษแบบนี้ครับผมในการที่จะโคบตัวเองอ่ะพาตัวเองอ่ะส่งไปนะครับมูฟไปในที่ที่เป็นเมืองที่ระบายสีนะครับก็เคลมว่าเป็นเมืองเราอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเค พาเข้าไปครับทุกคน ผมต้องบอกก่อนนะนี่เป็นการเล่นครั้งที่สองของผมนะครับเออแต่พอดีผมอัจฉริยะก็เลยเข้าใจมันมันง่ายหน่อยนะครับผมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเอ่อช่องนั้นเขารีวิวดีก็เลยแบบเข้าใจได้มาคือคือผมไม่ได้ดูจบหรอกผมดูแค่เขาอธิบายอ๋อแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยอ่ะนี่ครับเราได้ใช้อันนี้มาแสดงว่ามันใช้ต่อได้นะครับอ่ะทีนี้เราได้เห็นแล้วนะว่าอันนี้ใช้ต่อได้การแสดงผลแบบเดียวกับอะไรการแสดงผลแบบเดียวกับอ่าแปนผีเสื้อนะครับก็คือออกร่วมได้ครับผมออกร่วมกันได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าโอเคนะครับเจ๋งอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องหาคือเกาะลอยฟ้าอะไรเอ้ยไม่ใช่ไอ้พวกหลุมดำอะไรเงี้ยมาใส่แต่ จะใส่ตรงไหนวะไอ้สัตว์แม่งไม่รู้จะอะไรจี้อะไรที่มันเหมาะกับหลุมดำอ่ะใครที่คิดเซตอะไรไว้เกี่ยวกับตัวเนี้ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับนะครับผมปิดกันเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วใช้เซตอะไรกันอยู่นะครับแต่อันเนี้ยใช้แทนได้เพราะว่าการแสดงผลมันคล้ายๆกันผมมันไม่ใช่การโจมตีแบบนั้นไงมันเป็นการ move เออมันเป็นการ move คือจะอธิบายไงเข้าใจวะไอ้ผีเสื้อมันก็คือการ move เหมือนกันน่ะมันก็เลยทำให้แสดงผลได้เว้ยแม้ อ่าแม้อีกาจะออกอ่าแม้ไอเนี้ยจะออกนะครับผมไอ้ค้างคาวจะออกมันใช้ต่อได้เออแม่งเกรียนตรงนี้แหละแต่ต่อในที่นี้ต้องถ้าเป็นอันเนี้ยมันต้องให้คนอยู่ในระยะด้วยอ่ะมันถึงจะนำพาเข้าไปได้แต่ถ้าคนไม่อยู่ในระยะก็เหมือนกับใช้ฟรีอะครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะว่าคุณจะกลับไปตกเมืองอีกรอบนึงมันไม่แสดงผลแล้วต่อหนึ่งการทอยมันแสดงผลแค่ทีเดียวไม่ว่าจะเฮียอะไรก็ตามนะครับนอกจากจะโดนคุณจะซ้ำเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาโดนอ่าเขามีโล่อะไรป้องกันเงี้ยมันถือผมคิดว่าเกมมันน่าจะคิดว่าการแสดงผลแบบนั้นอะไม่ถูกนับเออคล้ายๆกับการโดนในประเทศแล้วตกหลุมอะกลับเข้ามาแล้ว skill แสดงได้ต่ออะน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นไปเวแบบนั้นไปนะครับ โอเค มันไปได้แค่หกช่องเนาะ แล้วไปได้ ข้างหน้า หกช่องหน้าใช่ไหมวะ อ่ะหกช่องหน้าไปหกช่องหลังไม่ได้ ผมว่าจะไปอันนี้เขาสักหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่ได้เห็นปะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมวิก็ได้แล้วเนี่ยแต่ผมจะฆ่าเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าเลือดเย็นอยู่ครับ ปึ๊บค้างคาวมา แต่ผมไปจากอันนี้ได้นี่หว่า อ่าผมไปโดยวิธีนี้แต่มันก็โจมตีเขาต่อไม่ได้ไงนึกออกไหม สิบหรอไอ้หนุ่ม มึงมั่วแล้วนะครับเนี่ยสิบเนี่ยกูต้องสิบสองดิครับมึงทอยเหี้ยจังอ่ะค้างคาวมาครับใส่ตรงนี้ครับเปิบให้เขามาตกตรงที่เราแล้วติดสะกดจิตนะครับสวยครับอ่าแล้วก็ขโมยตังขโมยการ์ดครับเงินไม่เหลือแบบนี้ถ้ามีขังนี่คือโคบเลยนะ ไอสัตว์ถ้ามีขังนี่โคบเลยนะกูจะใส่เซตอะไรดีวะใส่อะไรก็ดูดีไปหมดแต่มันใส่ได้แค่สี่จี้ไงหนังหมาต้องรอจี้ในอนาคตจริงๆครับผมว่าอาจจะพอได้นะครับสำหรับการ์ดนี้แต่ พูดถึงความเก่งขนาดนั้นไม่ครับเวอร์ไปครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นเออเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟอ่ะมันเป็นแบบนี้เว้ยก็คือการ์ดที่ออกมาไม่ได้เก่งโดดคือคุณสามารถปิดการ์ดใน patch หนึ่งอ่ะแล้วใช้ได้ยันสิ้นปีเงี้ยคุณปิดการ์ดต้นปีอ่ะใช้ได้ยันสิ้นปีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ได้สองถึงสี่ patch เลยเป็นอย่างน้อยนะครับในการใช้การ์ดที่คุณปิดมาประจำ patch นะเพราะว่าการ์ดมันไม่ได้เก่งแบบโดดไม่ได้เหมือนกับยุคของอ่าไกอาคีมุนอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการ์ดเก่งแบบโดดนะครับมาถึงแม่งเก่งกว่าใครเขาเลยโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยแต่เดี๋ยวนี้การ์ดที่ออกมาเก่งจริงครับแต่มันไม่ได้เก่งไปกว่าการ์ดที่มีอยู่มากบางตัวเนี่ยอาจจะเก่งน้อยกว่าหรือว่าดีกว่ากันนิดหน่อยนะครับบางตัวเก่งแต่ต้องรอของมาซับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออตัวนี้สนุกครับถือว่าโอเคเลยสำหรับผมเล่นสนุกอยู่นะครับผมนะแต่ก็ต้องมา adapt set ถ้าใครมีจี้เยอะๆอะไรเยอะๆผมว่าทำมาสนุกนะครับเอามาเล่นไม่ได้เดือดร้อนอะไรเอามาเล่นไม่ได้เป็นสาย play safe อ่ะก็เป็นคนเล่นเกมคนนึงอ่ะเป็นเติมเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ครับตัวนี้ผมว่าไม่ได้น่าเกลียดเก้า win ได้ครับจะจำ patch เก้า win ไม่ได้ก็บ้าแล้วใช่ไหมทุกคนเออได้ครับสำหรับการ์ดตัวนี้โอเคมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ์ดตัวนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับทุกคนครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณด้วยที่เข้ารับชมจนจบครับและขอบคุณ support ทุกคนด้วยนะครับที่กด support ให้กันตอนนี้เรามี support นะครับเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับกด support ที่ช่องเราได้นะครับเพื่อสนับสนุนผมทำคลิปดีๆออกต่อไปแล้วก็มีกำลังใจฮิวใจในการทำคลิปมากขึ้นถึงช่องแสนแปดมันจะบินไปแต่ไม่เป็นไรครับผมยังมีพวกคุณอยู่ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับบ๊ายบาย